นิยามของผู้นำและภาวะผู้นำ ผู้นำ คือบุคคลที่ได้รับมอบหมายจากการเลือกตั้งหรือแต่งตั้ง และเป็นที่ยอมรับของสมาชิก มีอิทธิพลและบทบาทเหนือกลุ่ม สามารถจูงใจและชี้แนะสมาชิกให้ร่วมพลังปฏิบัติภารกิจของกลุ่มให้สำเร็จ ภาวะผู้นำ คือการใช้อิทธิพลที่ไม่ใช่การบังคับข่มขู่ เพื่อประสานให้สมาชิกในกลุ่มร่วมมือกันปฏิบัติภารกิจให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้
สอง รูปแบบและแนวคิดเกี่ยวกับภาวะผู้นำแบ่งออกเป็นสี่ลักษณะสำคัญ หนึ่ง ภาวะผู้นำตนเอง มีพื้นฐานจากแนวคิดตนเป็นที่พึ่งแห่งตน โดยผู้นำที่ยอดเยี่ยมคือผู้ที่นำคนอื่นเพื่อให้พวกเขาสามารถนำตนเองได้ สอง ภาวะผู้นำแบบทีมงาน ยึดมั่นในเป้าหมายและภารกิจร่วมกัน มีความรับผิดชอบร่วมกันที่สามารถตรวจสอบได้ มีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และสร้างวัฒนธรรมการทำงานร่วมกัน ใช้ภาวะผู้นำร่วมกันในด้านต่างๆ เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีกว่าปกติ
ข้อสามนะครับ ภาวะผู้นำเชิงกลยุทธ์ ผู้นำระดับสูงที่มีความสามารถในการคาดการณ์ มีมุมมององค์การเพื่อบรรลุเป้าหมาย โดยรับผิดชอบงานทั้งองค์การนะครับ ข้อสี่นะครับ ภาวะผู้นำเชิงสัญลักษณ์ การใช้สัญลักษณ์ ศาสนาพิธี คำขวัญ หรือประวัติคำสอนเป็นเครื่องมือในการนำเช่น พระพุทธเจ้า หรือพระเยซูคริสต์
ข้อสามนะครับ ความมีประสิทธิผลของผู้นำ การวัดว่าผู้นำคนใดมีประสิทธิผล มักพิจารณาจากแนวคิดของลูเทน แบ่งได้เป็นสองประเภทนะครับ ผู้นำที่มีประสิทธิผลเน้นผลงานที่ดี และความพึงพอใจของพนักงาน ใช้เวลาส่วนใหญ่กับการสื่อสาร บริหารความขัดแย้งและพัฒนาบุคลากร ผู้นำที่มีความผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะครับ เน้นการสร้างเครือข่าย และพัฒนาบุคลากร ปฏิสัมพันธ์กับบุคลากรภายนอกและกิจกรรมทางสังคม เพื่อก้าวหน้าอย่างรวดเร็วครับ ข้อเท็จจริงนะครับ มีผู้บริหารเพียงข้อเท็จจริงนะครับ มีผู้บริหารเพียง สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ที่เป็นได้ทั้งผู้นำและประสิทธิผลและประสบความสำเร็จในคนเดียวกัน การประเมินนะครับ ในอดีตมักใช้เกณฑ์ผลผลิตจากกำไรชัยชนะเป็นหลักแต่ปัจจุบัน มองถึงความสามารถในการทำงาน ทำให้สมาชิกปฏิบัติภารกิจบรรลุเป้าหมายได้ พร้อมกับการปรับปรุงองค์กรให้ยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก
สองสาม
สี่ องค์ประกอบสำคัญของความมีประสิทธิผลเพื่อให้ภาวะผู้นำเกิดผลสำเร็จสูงสุด ประกอบด้วย สาม ด้าน หนึ่ง การบรรลุเป้าหมาย เช่น ผลกำไรการเงิน ผลผลิต และการบริการที่มีคุณภาพ และการตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดี สอง กระบวนการภายในที่ราบรื่น มีความมีบรรยากาศของความสามัคคี และสมาชิกมีความพึงพอใจดำเนินงานมีประสิทธิภาพ สาม ความสามารถในการยืดหยุ่นต่อปัจจัยภายนอก ความสามารถของกลุ่มมีการปรับตัวและพัฒนาไปสู่ความสำเร็จ สอดคล้องกับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงที่เร็วต่อโลกภายนอก
ครูให้เราทำโปรเจกต์กลุ่มห้าคน เราต้องเริ่มวางแผนกันได้แล้วนะ
โอ้โห งานใหญ่ขนาดนี้ทำเสร็จไม่ทันแน่เลย
ต้องรอผมก่อนผมว่าผมทำเองยังเร็วกว่า
อย่าพูดแบบนั้นสิเราทีมเดียวกันนะ
ถูกต้องไม่มีใครเก่งคนเดียวหรอกต้องช่วยกัน
จริง
ใครเริ่มทำงานของตัวเองแล้วบ้างอ่ะ
ยังเลยมันยากอ่ะ หมดแรงจะทำเลย
เห็นไหมผมบอกแล้วสุดท้ายผมก็ต้องทำเอง
ถ้าเราแบ่งงานให้ชัดเจนแบบนี้ ทุกคนน่าจะทำได้นะเว้ย
โฟพูดถูก งั้นเราแบ่งงานกันใหม่วางแผนนะ ส่วนกันดูเรื่องออกแบบหวาน
ครับผม
หาข้อมูล
โอเค
แม็กทำสไลด์
อืมหัวหน้ากลุ่มอื่นชอบสั่งแต่กลุ่มเรานี่วางแผนกันดีมากเลย
ครบเรียบเรียงด้วยนะ ผู้นำที่ดีต้องเดินไปพร้อมกัน ไม่ใช่ยืนสั่งอยู่อย่างนั้น
งานแบบนี้รู้สึกทำได้ง่ายขึ้นเลย
ขอโทษนะที่พูดแรงไปตอนแรก
ดีใจที่ได้ทำงานกับทุกคนนะเว้ย
พอแบ่งงานแบบนี้รู้สึกอาจจะทำอาจจะทำสำเร็จได้เลย
ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ
เพราะเรามีผู้นำที่ไม่ทิ้งลูกทีม
เพราะเราช่วยกันจริงๆ
เย้
ผู้นำไม่ใช่คนที่สั่ง แต่เป็นคนที่ทำให้ทุกคนอยากเดินไปด้วยกัน